วันนี้เราก็เอารถเกี่ยวมาล้างนะคะ อันนี้ก็จะมีที่ล้างเพราะว่ามีหญ้ามีข้าวดีดนะคะ เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวที่เขาเอาไว้ทำข้าวปลูกด้วย ชาวนาก็กลัวแบบว่าเกี่ยวไปแล้วข้าวดีดหญ้าจะติดไปกับรถเกี่ยวนะคะ เราก็เลยทำการล้างให้ก่อน เพื่อที่ข้าวมันจะไม่ปนไปกับข้าวของเจ้าของนาที่สะอาดนะคะ นี่ก็เย็นแล้ว เย็นมากด้วย เพิ่งกลับจะเกี่ยวแล้วก็เอามาล้างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดน้ำที่ทางร้านเรากึ่งเองนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหน
มาแล้ว
ไหนว่าจะไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องเอาออกก็ได้เพราะมันล้างแค่เอาข้าวออกเฉย
อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเอารถขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวตัวกลับบ้านกันเราก็ไม่ได้ล้างแบบว่าเอี่ยมตรงแท็กนะคะ เพราะว่าเราล้างในอุ้มแล้วก็บริเวณที่ข้าวสามารถปล่อยลงรถค่ะ ล้างให้เอี่ยม อันนี้ก็กำลังเอารถขึ้นแล้วนะคะ ไปเตรียมตัวกลับบ้านกัน